สวัสดีครับมื้อนี้มาอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้สิมาทำการปิ้งปลานะครับ โดย หม้ออบลมร้อนเพิ่นว่าเดะ อันนี้มันลดราคาอยู่นะครับเนาะปกติ1,900ก็เหลือ900กว่าบาทก็เลยลองซื้อมาเบิ่งนะครับว่า ประสิทธิภาพมันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เฮาก็ มาเบิ่งรูปร่างของมันเลยนะครับ มันจะมีสีดำกับสีขาวแต่บังเอิญเนี่ย เขาเจ้า เลือกสีดำมานะครับ มาเบิ่งว่ามันสิใช้งานจั่งใดนะครับ มันจะมีประมาณว่า ใส่อบเฟรนช์ฟรายน่องไก่กุ้งเค้กสเต็ก กุ้งปลา ตามเมนูเอกสารของเพิ่นที่เพิ่นให้มานะครับ มันมีเมนูอาหารที่เราเฮ็ดแล้วก็มีวิธีเฮ็ด มีอุณหภูมิที่เราจะต้องใช้กับเวลาที่เราที่ต้องตั้งกับอาหารที่เราสิใช้ในการประกอบอาหารในการ เฮ็ดกินเองนะครับ อันนี้มื้อนี้สิเฮ็ดปลานะครับ มีเมนูปลาก็สิใช้อุณหภูมิประมาณ200องศา ในเวลา6ถึง10นาที อันนี้สิเฮ็ดเมนูปลานะครับ ยี่ห้อนี้แหละครับสงสัยมาจากญี่ปุ่นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ มาเบิ่งประสิทธิภาพเพิ่นมันสิเป็นแบบใดนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดกล่องมานะครับเปิดกล่องมาก็เลย สิลองเฮ็ดเบิ่ง มาเริ่มเบิ่งโครงสร้างของเครื่องมันเลยนะครับ เริ่มจากว่ามันสิมี ปุ่มสองปุ่มแล้วก็สิมีลิ้นชักนะครับลิ้นชักแล้วก็สิมีตะแกรงเพื่อรองอาหารนะครับ เปิดมาก็ สิเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เฮาล้างนิดหน่อยนะครับมันก็เลย มันก็มีหยดน้ำหน่อยนึงนะครับ เฮาล้างก่อนใส่งานนะครับ มันจะเป็นรูปแบบ ทางหนึ่งก็สิเป็นเหลี่ยมทางหนึ่งก็สิเป็นโค้งมนนะครับ สังเกต เวลาเฮาสิลงตะแกรงนะครับ มันสิมีด้านที่เป็นด้านมนนะครับ เห็นลูกศรบ่ครับ ด้านมนเราก็เอาไปใส่กับฝั่งที่เป็นมนๆนะครับโค้งๆนะใส่เป็นด้านโค้ง ด้านทางหลังของตะแกรงน่ะอีกฝั่งหนึ่งน่ะมันสิเป็นแบบเหลี่ยมตัดนะครับเฮาก็สังเกตเบิ่งว่าเฮาสิลง ให้มันถูกล็อกบ่นะครับ สังเกตเบิ่งมันข้างหลังมันสิเป็นเหลี่ยมตัด เหลี่ยมตัดน้อยๆนะครับสังเกตด้านหลังเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมตัดนิดนึง ส่วนด้านหน้ามันจะเป็นโค้งๆมนๆตะแกรงเขาสิเข้าล็อกตามนั้นนะครับ ส่วนด้านล่างของฐานเครื่องนะครับ ก็จะเป็นช่องว่างๆด้านล่าง ว่างๆเพื่อที่ใส่ลิ้นชักนะครับ เมนูของเราก็คือย่างปลา ปลานี่ก็เราก็หมักซอสหมักหยังเครื่องปรุงตามที่เราต้องการเลยครับ มันสิใส่ซอสหรือสิใส่ สิ่งที่เราอยากใส่ก็จัดไปเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บังเอิญ เราอยากมีกลิ่นหอม อยากได้กลิ่นหอมของตะไคร้นะครับ ก็เลย ไปหา อุปกรณ์เสริม อยู่ในตู้เย็นบังเอิญเห็นตะไคร้แห้งอยู่มัดหนึ่งนะครับ ซื้อมานานบ่ได้ใช้งานก็เห็นตะไคร้มันนอนแอ่งแม่งอยู่ก็เลย เอามาประกอบเป็นฐาน รองปลานะครับ นี่ตะไคร้ไผสิใส่ตะไคร้สดใบมะกรูดสดห้องไว้ก็ได้ครับ แล้วแต่สำหรับท่านที่สิ ย่างเนื้อนะครับย่างหมูอบหมูเฮ็ดหมูสเต็กเฮ็ดเนื้อสเต็กหยังก็เฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เฮามักกลิ่นหอม เฮาก็เลยเอาตะไคร้เก็บเศษตะไคร้ที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ บ่ได้ใช้งานหึงก็เลยเห็นค้างๆอยู่เฮาบ่ได้มีเวลาไปตลาดนะครับ ตะไคร้แห้งคาตู้เย็น <laughs> ก็เลย เอามาลอง พื้นตะแกรงเพื่อที่จะ นึ่งปลาย่างปลานะครับอบปลา เราก็เอาปลาลงนะครับ เอาปลาลงสัก 2-3 ตอน อย่าใส่หลายนะครับใส่หลายแล้ว ปลามันสิบ่สุกนะครับอาหารเราสิบ่สุก ใส่พอปริมาณที่พอดีพอดีนะครับเฮ็ดกินเป็น จอบเล็กๆนะครับสำหรับครอบครัวน้อยๆนะครับ อันนี้ก็น้ำซอสน้ำหมักที่เราหมักไว้มันยังเหลืออยู่เราก็ราดๆเพื่อให้ มันชุ่มชื้นนะครับราดลงไปแหน่นิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็ทำการ ใส่เข้าไปในช่องของเครื่องนะครับ ขาน้อยเอิ้นลิ้นชักเนาะเอิ้นง่ายๆลิ้นชักนะยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เราก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับ เครื่องนี้บ่ทันได้ใช้งานนะครับเอามาลองใช้ซื่อว่ามันสิได้ผลได้ประสิทธิภาพจั่งใดนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ไฟก็ยังบ่ทันได้เข้าเครื่องจนกว่าเราสิหมุนปุ่มตามที่เขาบอกนะครับ มันก็จะมี2ปุ่ม ปุ่มนาทีกับปุ่มอุณหภูมิ ตามเอกสารบอกว่าถ้าเราจะ อบปลาย่างปลาก็คือใช้เวลาประมาณ 6-10 นาทีในอุณหภูมิ200นะครับ อุณหภูมิ200ย่างปลา 6-10 นาที เฮาก็มาสังเกตเบิ่งเครื่องเฮานะครับ มันจะมีรอยบากน้อยๆอยู่นะครับ อยู่ตรงปุ่มน่ะ อันนี้คือมีรอยบากสองบากสองปุ่ม ปุ่มล่างนะมันจะเป็นอุณหภูมิครับหมุนไปถ้า200อุณหภูมิ200เครื่องก็ยังบ่ทำงานครับ เฮาก็มาหมุนปุ่มที่2คือปุ่มนาที เพิ่นบอกว่า6ถึง10นาทีเฮาสิเอา10นาทีก่อนนะครับ10นาทีก็เครื่องก็ทำงานแล้ว มันสิมีสีเขียวแล้วก็สีแดงสลับกัน บางทีก็สิเป็นสีส้มนะครับ เฮาก็รอให้มันดีดนะครับ รอ10นาทีตามที่เฮาตั้งไว้10นาทีมันสิดีดบ่ ปรากฏว่า10นาทีผ่านไป เครื่องบ่ดีดกลับนะครับอันนี้ตั้งเวลาเองครับตั้งเวลานอกคือหมายถึงว่าบ่ได้เกี่ยวกับเวลาของ เครื่องตั้งนะครับ10นาทีที่เฮาตั้งไว้ ยังบ่ดีดและก็ยังบ่ขยับนะครับปุ่มนาทีบ่ขยับกลับไปที่0บ่กลับไปที่1นะครับ แสดงว่าเครื่องนี้ เฮา โชคดีแจ็คพอต <laughs> อาจสิมีปัญหาข้างในก็บ่รู้คือกันนะครับ กะ เฮาต้องทำการ แก้ไข เองนะครับ บ่แม่นซ่อมเองนะครับแก้ไขสถานการณ์คือว่า สิเฮ็ดจั่งใดในเมื่อเครื่องบ่ทำงานแบบดีดเวลากลับคืนนะครับ แต่ว่าปุ่มทำงานความร้อนยังลงอัน ไปที่เครื่องอยู่นะครับคือมันสีเขียวแล้วก็แดงเขียวแดงสลับอยู่ คือมันสิสลับความร้อนความเย็นในตัวของเครื่องเพื่อให้อาหารมัน สุกนะครับ เราก็ต้อง มีวิธีของเราแล้วล่ะ เราก็เบิ่งดูสักพักหนึ่งว่ามันยังสิดีดให้เราบ่ เวลาผ่านไป10กว่านาทีแล้ว ก็ยังบ่ดีด เลข10ก็ยังอยู่คือเก่า ปุ่มที่เลข10ก็ยังไม่กลับมาเลข1เลข0นะทำงานอยู่เขียวก็แดงเขียวแดงก็ทำงานอยู่ ปุ่ม เราก็ทำการ หมุนกลับเองนะครับ หมุนกลับเองมาที่0อุณหภูมินะ0หมุนเวลากลับมาเองนะครับหมุนเวลาเอง ให้มันดีดเองบ่ได้เราก็หมุนเองครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาเบิ่งว่าปลาเฮาสิสุกบ่ ก็ปรากฏว่าก็มีความร้อนเกิดขึ้นในปลา แล้วก็เฮ็ดให้เฮาได้กินปลาอยู่ครับ บัดนี้เฮาก็สิทำการพลิกปลานะครับ เพราะว่ามันสุกข้างเดียวเนาะ เฮาก็ต้องพลิกกลับด้าน เพื่อจะให้อีกข้างหนึ่งมันสุกนะครับ ซื้อเครื่องมาครั้งแรกก็แจ็คพอตเลยนะครับ เครื่องบ่ทำงานในการดีดกลับของเวลา <laughs> สนุกสนานกันไปครับ สิเปลี่ยนกะจักจั่งใดดอก ซื้อมาเลย 7 มื้อแล้ว แต่ว่ามันก็ลดราคานี่แหละครับ แต่ว่ามันก็ยังสุกอยู่ ก็ยังว่ามีข้อดีอยู่ว่ามันบ่ได้เสียทั้งหมด เฮาก็ถือว่ามันเป็นโชคดีของเราก็แล้วกัน ที่เราได้แบบนี้มา หมุนเอง ตั้งเอง เฮาก็พลิกปลาแล้วเฮาก็เอายัดเข้าไปคือเก่าครับ เอาไว้ในช่องมันคือเก่า แล้วก็หมุนเวลา นาที อุณหภูมิเองเหมือนเดิม ตอนแรกเฮาหมุนอันอุณหภูมิก่อนเนาะ บัดนี้เฮาก็สิหมุนเวลาก่อน สลับกันดูว่ามันสิเป็นคือเก่าบ่ เฮาก็หมุนเวลาไว้ แล้วก็มาหมุนอุณหภูมิ 200 เฮาตั้งไว้ 10 นาทีกับอุณหภูมิ 200 ปลาสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้เฮาตั้งเวลา จากนาฬิกาข้างนอกของเฮานะครับ เวลายังบ่ทำงาน ก็รอปุ่มสีเขียวให้ขึ้นเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องทำงานต่อไปนะครับ ปุ่มสีเขียวขึ้นแล้ว แสดงว่าความร้อนทำงาน สลับเย็น มันก็สิบ่ไหม้ทั้งหมดนะครับ มันมีสองปุ่มเพื่อรองรับความร้อนแล้วก็ความเย็นอยู่ คิดว่านะ เครื่องนี้เฮาลองใช้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ เฮาสิสังเกตเบิ่งว่า 10 นาทีผ่านไปแล้ว ปุ่มมันสิหมุนกลับหม่องเดิมบ่ ปรากฏว่าปุ่มไม่หมุนกลับไปที่เดิม แต่ปุ่มสีเขียวก็ยังขึ้นทำงานอยู่ครับ ปุ่มนาทีบ่ตีกลับนะครับ ปุ่มนาทีบ่มีการขยับกลับไปเลย เฮาก็เฮ็ดคือเก่าครับ หมุนอุณหภูมิมาที่ 0 องศา แล้วก็หมุนเวลากลับคืนครับ หมุนเองครับ สงสัยสิเป็นระบบแมนนวล ระบบใหม่หมุนเอง ปรับเอง ตั้งเวลาเอง <laughs> สนุกสนานกันไปครับ สมมุติว่ามันออกมาแล้ว เราก็ได้ปลาสุก หม้อทอดแบบไร้น้ำมันอบลมร้อน หมุนเอง ปรับเอง หมุนกลับเอง หมุนไปเอง ทุกอย่างทำเอง แล้วก็สนุกสนานกันไปเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ซื้อหม้อมาครั้งแรกก็แจ็คพอตเลยครับ เป็นอะไรที่โชคดีมาก สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะครับ เครื่องอบลมร้อนรับประกัน 2 ปี วันแรกก็เจอดี ลันลา ขอบคุณครับ แล้วเราจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> บ๊ายบาย